สวัสดีค่ะ พบกับเราอีกแล้วนะคะ ร้านทองหวังอยากมีสาขาโลตัสนครสวรรค์ค่ะ วันนี้นะคะเรานำข้อมือนะคะ ห้าบาทมานำเสนอคุณลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ ตัวเส้นตัวนี้นะคะจะเป็นลายรวงข้าวค่ะ ขัดทรายพีมาโกนะคะ แล้วก็ตัดลายจิกเพชรตรงตัวเส้นนะคะ ทั้งเส้นเลยค่ะ อืม ขัดเงา มันก็จะเล่นไฟหน่อยๆนะคะ ก็จะระยิบระยับเลย ความยาวเส้นนี้นะคะ อยู่ประมาณ ห้า นิ้วค่ะ วัดเป็นเซนอยู่ที่ประมาณ สิบแปด เซนนะคะ จะเป็นข้อมือคุณผู้หญิงอาไซส์ใหญ่นิดนึงนะคะ แต่คุณผู้หญิงท่านไหนนะคะ ที่เป็นข้อมือไซส์เล็กๆนะคะ เราก็มีค่ะ แล้วก็หน้าร้านเราก็มีข้อมือหลายลายเลยค่ะ ที่น้ำหนัก ห้า บาทนะคะ คุณลูกค้าสนใจมาดูได้ที่หน้าร้านเลยค่ะ มาดูเส้นนี้กันต่อเนาะ ตรงตัวตุ้มนะคะ จะเป็นตุ้มถุงทองค่ะ นี่ แล้วก็ขัดทรายนะคะ ระยิบระยับเลย คุณลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ จะสอบถามนะคะ เกี่ยวกับเรื่องทองนะคะ สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ ห้า หก สาม เจ็ด ศูนย์ สอง สอง สาม ค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ